ภาพการต่อคิวเพื่อรอคอยการซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะศิลปินที่มีความนิยมสูงไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศ การเปิดขายตั๋วชมคอนเสิร์ตทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์บัตรจะถูกจำหน่ายหมดในเวลาอันรวดเร็ว หลายครั้งบัตรคอนเสิร์ตกลายเป็นของหายากทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าของบัตรจากเดิมได้หลายเท่าตัว และยังกลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาหลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์ ผู้เสียหายรายนี้เป็นหนึ่งในผู้ตกเป็นเหยื่อเมื่อเธอได้ตกลงซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตที่มีผู้ประกาศขายในเพจที่ทางผู้จัดคอนเสิร์ตตั้งขึ้นมาสำหรับประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆโดยผู้โพสต์อ้างว่าต้องการขายบัตรเพราะติดธุระไม่สามารถไปชมคอนเสิร์ตที่จองบัตรไว้ได้
เขาโพสต์ว่าของเขาอ่ะ มีบัตรเยอะมี10 ใบ
อืม
แล้วก็โพสต์ขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ทางบริษัทที่จัดคอนเสิร์ตอะค่ะ
อืม
ที่เขาขาย ซึ่งเราต้องการอยู่แล้วเราเพราะว่าในกลุ่มอ่ะส่วนใหญ่จะมีคนที่มาขายในราคาถูกคือเหมือนเขาจองบัตรไว้แล้วเขาไปไม่ได้เขาติดธุระอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยติดต่อเข้าไป โทรคอเข้าไปใน inbox
อืม
เขาก็ไม่ได้มีการรับอะไร
อืม
ก็เลยใช้ เบอร์โทรที่เขาโทรหาเราวันที่โอนเงินนะคะ
อืม
ก็ไม่รับสายก็เลยจะมาทักอีกใน inbox แต่คราวนี้โดนบล็อก Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่เพียงเธอเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายนี้เพราะเมื่อเธอลองค้นหาประวัติของผู้โพสต์ทำให้พบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายนี้จำนวนมาก
อืม
เอาชื่ออะค่ะชื่อบัญชีที่เราโอนเงินไปอ่ะก็เลยลองมา
อืม
search Google ดู ก็เลย ถึงบางอ้อว่าเอาแหละโดนหลอก 100%
อืมเพราะว่าปรากฏว่าเป็นชื่อของพี่
ใช่มีคนขึ้นทำเป็นเพจทำเป็นแบบบล็อกเลยค่ะ
ผู้เสียหายรายนี้ยอมรับว่าความเสียหายเกิดจากความประมาทที่ไม่ได้ตรวจสอบสถานะของผู้ที่มาประกาศขายบัตรคอนเสิร์ต โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้กระทำผิดและรวบรวมพยานหลักฐานจากกลุ่มผู้เสียหายที่เคยถูกมิจฉาชีพรายนี้ฉ้อโกง
หลังจากที่โดนเนี่ยของหลีจะเป็นเคสบัตรคอนเสิร์ต
อืม
แต่หลังจากนั้นหลีก็ซื้ออยู่นะในกลุ่มนั้นนะก็ซื้อแต่ขอ นัดรับของ
อืม
แต่อยากจะจับ ต้นเหตุคือตรงเนี้ยค่ะ คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคนคนนี้คนเดียวหรือว่าเป็นกระบวนการคือเราก็ยังไม่รู้กัน
อืม
แต่ คืออยากจะให้จับตรงนี้มาเพราะไม่งั้นเขาก็ไปหลอกแบบเนี้ยตลอด
จากข้อมูลของปอท.ระบุว่าการป้องกันการฉ้อโกงทางออนไลน์เบื้องต้นควรตรวจสอบสถานะของผู้ค้าและประวัติของผู้ซื้อขายเพื่อลดความเสี่ยงเพราะนอกจากจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อขายแล้วยังเป็นแหล่งข้อมูลที่ทำให้สามารถติดตามหากเกิดเหตุการณ์ฉ้อโกงขึ้นแม้จะไม่สามารถการันตีความปลอดภัยในการซื้อขายของออนไลน์ได้ 100% แต่จะช่วยลดความเสี่ยงได้ ทั้งนี้ยังพบว่าการฉ้อโกงจากการซื้อขายออนไลน์เป็นคดีที่มีสถิติการกระทำความผิดสูงโดยในปี 2558 มีจำนวน 608 คดี ปี 2557 มี 600 คดี การซื้อขายออนไลน์จึงยังเป็นช่องทางที่ต้องระมัดระวังแม้จะเป็นการซื้อขายที่สะดวกสบายก็ตาม สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ วุฒิพันธ์ เปรมาสวัสดิ์ ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน